เอาแล้วไง วันนี้มีคนหนีไปเยอะเลย เหลือแค่ไม่กี่คนเอง อย่าให้จับได้นะ แม่จะบังคับให้ทำงาน โดยที่ไม่ให้กินข้าวทั้งวันเลย เดี๋ยวเถอะ ถึงจะเฉียดกันแค่แวบเดียว แต่ฉันก็ไม่มีทางลืมถ้าวิ่งนั้นได้เลย ถามจริง ฉันอยากเจอคนคนนั้นอีกสักครั้งก็ยังดี แต่ก็ไม่รู้ว่าคนคนนั้นจะคิดยังไงนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากรู้แค่ว่าคนคนนั้นเป็นคนแบบไหน เพราะสุดท้ายฉันอาจจะไปจากที่นี่ก็ได้ค่ะ ฮะ เรื่องก็คือ ถึงจะอธิบายสถานการณ์อย่างละเอียดไม่ได้ แต่มันมีปรากฏการณ์ที่ไม่รู้ว่าคืออะไรเกิดขึ้นกับดินแดนต่างๆ คุณเซเลเนียก็เลยถูกสงสัยว่าอยู่เบื้องหลังเรื่องนั้นเหรอคะ คุณเกือบจะโดนจับตัวไปพบองค์จักรพรรดิแต่ก็สามารถเจรจาไว้ได้ และอาจจะถูกส่งไปเป็นผู้สืบสวนแทนงั้นใช่ไหมคะ ก็ประมาณนั้นค่ะ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิคะ ถ้าฉันสืบสวนมันด้วยตัวเอง ฉันก็อาจจะพบเงื่อนงำที่ทำให้สามารถเดินทางกลับไปยังโลกเดิมได้ก็ได้ ถ้าเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นมา เอ็ดวินกับไคลัสจะอยู่ข้างฉันค่ะ เรื่องนั้นมันก็แค่การคาดหวังให้เป็นไปในทางที่ดีค่ะ เพราะถึงแม้ว่าเซเลเนียจะแข็งแกร่งเพียงใด แต่เซเลเนียก็ไม่ใช่ยอดมนุษย์ที่จะสามารถจัดการกับสิ่งที่ไม่รู้จักมาก่อนได้ ถ้าโชคดีจริงๆ คุณก็อาจจะได้กลับไปยังโลกเดิม แต่ถ้าปรากฏการณ์นั้นยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ และไม่ว่าจะสืบสวนยังไงก็ไม่พบทางออกอะคะ ถ้าปรากฏการณ์นั้นยังเกิดขึ้นกับแต่ละดินแดนในอาณาจักร ประชาชนจะต้องแตกตื่นกันมากแน่ๆ และก็คงจะโทษว่าเป็นเพราะองค์จักรพรรดิไร้ความสามารถและหมดความศรัทธาในตัวพระองค์ ในตอนนั้น คิดว่าองค์จักรพรรดิจะทรงเลือกทางไหนล่ะคะ ใส่ร้ายป้ายสี เมื่อถึงตอนนั้นไม่ว่าปรากฏการณ์นี้จะเป็นเพราะเจียหรือไม่ มันก็ไม่สำคัญแล้วค่ะ สิ่งที่สำคัญจะมีเพียงแค่แพ้รับบาปผมสีดำ ศัตรูของอาณาจักรที่จะทำให้ความแตกแยกของประชาชนรวมกลับมาเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นต้องคว้าตัวมาให้ได้นะคะ ถ้าทำทาสแอปเปิลที่เรียนในวันนี้ไปให้ จะต้องสนิทกันมากขึ้นแน่นอนค่ะ เรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับคนคนนั้นเหรอคะ ปราสาทโบลเชก มาแชน ฉันดูเป็นไงบ้าง ไข่ไก่พอจะลดรอยช้ำลงได้บ้างไหม ดูให้หน่อย สดใสที่สุดในโลก ก็ดูเหมือนเดิมนะ โธ่เอ้ย ไม่ได้การแล้ว ฉันต้องหายดีก่อนที่จะถึงช่วงงานเลี้ยงน้ำชาในปีนี้นะ แล้วใครใช้ให้เธอไปมีเรื่องตบตีแบบนั้นล่ะ ก็มันน่าโมโหนี่นา ถ้าอิจฉาที่ท่านพี่ได้มั่นกับท่านดยุคเวโลก็พูดมาสิว่าอิจฉา ทำเป็นสูงส่งแล้วพามอะไรเสแสร้งอยู่ได้ เพราะงั้นต่อไปนี้ถ้าต้องเจอพวกเลดี้แย่ๆ ฉันจะจัดการเอง นายนุ่มนิ่มและตัวเล็กเกินไป สู้กับผู้หญิงปากร้ายพวกนั้นไม่ไหวหรอก ว่าแต่นายดูอะไรมาตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วน่ะ แถมยังถอนหายใจอีก ผู้หญิงนี่ อะไรกันเนี่ย นี่นายแอบรักผู้หญิงที่โตกว่าเหรอ เป็นผู้หญิงที่ท่านพี่ฝากให้ตรวจสอบต่างหากเล่า งั้นผมไปก่อนนะครับ ระวังตัวและเดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะ พี่ฝากเอาอันนี้ให้เอดิทด้วย ให้แทนกระจกบานนั้น แล้วก็กระซิบ ช่วยตรวจสอบเกี่ยวกับตระกูลของเล ที่เจอกันวันนี้แล้วส่งจดหมายมาให้พี่ทีนะ เห็นนางบอกว่าสนิทสนมกับตระกูลดายุกนี่นา นางอาจจะมีความแค้นต่อตระกูลของเรา เพราะเรื่องในวันนี้ก็ได้ เตรียมตัวไว้ก่อนดีกว่า ถึงตระกูลฉันจะเป็นบารอน แต่ก็สนิทสนมกับตระกูลดายุก ถึงนางจะดูไม่เหมือนคนไม่ดีและไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรขนาดนั้นก็ตาม แต่ระวังตัวไว้ก็ไม่เสียหาย พบว่าตระกูลนี้แม้จะดูเหมือนว่าเป็นตระกูลชนชั้นสูงต่ำต้อยที่คอยดูแลกลุ่มอัศวิน แต่จริงๆแล้วผู้นำตระกูลนั้นมีหูตากว้างไกลและมีฝีมือที่โดดเด่น เรียกได้ว่าเป็นตระกูลที่กว้างขวางทีเดียว ฉันส่งจดหมายไปบอกท่านพี่แบบนั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าต่อไปพวกเขาคิดจะทำอะไร แม้ว่าองค์รัชทายาทจะได้เป็นจักรพรรดิองค์ต่อไป แต่ก็ทรงขัดคำสั่งจักรพรรดิองค์ปัจจุบันไม่ได้หรอกค่ะ ส่วนไคลัดที่เป็นหยุกของตระกูลที่มีอำนาจพวกชนชั้นสูงที่ควบคุมเขาได้ก็มีอยู่ไม่น้อย ในสถานการณ์ทางการเมืองแบบนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับจำนวนคนอีกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็ควรสนิทสนมกับลูกสาวของบารอนผู้กว้างขวางคนนั้นเอาไว้ ถึงแม้มันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบที่เจียต้องการ แต่นางดูเป็นคนที่แสวงหาความแข็งแกร่ง นางอาจจะเชื่อฟังเจียเหมือนเป็นพี่สาวก็ได้ค่ะ คนคนนั้นแสวงหาความแข็งแกร่งเหรอคะ ชอบขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทั้งที่บอกว่าเห็นนางวิ่งผ่านไปเฉยๆ แต่ยังอุตส่าห์จดจำใบหน้าและวาดภาพเหมือนออกมาได้ขนาดนี้ พลังแห่งรักนะเหรอ เปล่าค่ะ พอดีฉันฝึกฝนมามาก พอสมควรก็เลยชินแล้วน่ะค่ะ ยกตัวอย่างเช่น แบบนี้ ฉันฝึกโดยการมองตาของท่านอาจารย์แบบนี้ค่ะ เวียนหัวจังเลยค่ะ พอได้แล้ว